ครับ
กำลังจะไปกรุงเทพครับ
โอเค อ่า เราไปกับสายการบินอะไรเอ่ย
สายการ สายการบินแอร์เอเชีย
โอเคอ้าวขึ้นเครื่องไปครับ ขึ้นไป ไปเลยลูกไป เดินไปเลย โอเค อย่าจับ อย่าจับ โอเคค่ะ โอเคค่ะ สวัสดี ลูกดูบนหัว ยี่สิบสองโบอิ้ง ยี่สิบสองครับ เดินไปเลย ยี่สิบสอง เดินไปอีก ถึงเลขยี่สิบสองยังครับ ไปเลยลูก เดินไปเลย
สองเหรอครับข้างในเลย
ยี่สิบสองครับ
ในแถวที่
รัดเข็มขัดเลยครับ อีกด้านหนึ่งอยู่ไหนลูก อีกด้านหนึ่ง กระเป๋าตั้งไว้ที่หม่าม้าเอารัดก่อน เบ้งรัดก่อนนะ รัดเลย ป๊อกให้ดังป๊อกก่อน เอาถุงออกก่อน โอเค แล้วรูดรูดรูดนะ รูดให้มันตึง
ทำไมต้องรูด
เนี่ยรูดให้มันตึง อ่ะ โอเค แน่นละ